สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่อง Noonninn นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Skintific สีใหม่กันนะคะ ก็คือ cushion ตัวที่เป็นสีฟ้า ตัวนี้เขาจะเป็น Perfect Stay Velvet Matte Cushion นะคะ สีที่ซื้อมาจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง W Warm Vanilla นะคะ เดี๋ยวจะมาลองพร้อมทุกคนเลย บรรจุ สิบเอ็ด กรัม ให้ดูผิวก่อน มีสิวบ้างประปราย แล้วก็รอยกระจางๆนะคะ ตรงนี้จะมีเยอะอยู่สิว เม็ดนี้เม็ดนี้สะเก็ดสะเก็ดอยู่ แล้วก็ตรงจมูก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงหน้าผาก โอเค เดี๋ยวมาลองใช้กันเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ พับก็จะเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ มีความหนาประมาณนี้ อันนี้ตลับเดิมกับตลับใหม่ ตลับฟ้า เฮ้ย ตลับทอง ตลับฟ้า ตลับฟ้าสว่างมาก เดี๋ยวจะวอร์มวอร์มที่ฝาก่อน ไม่รู้ว่าสีจะพอดีไหม ปึ๊บ First impression ก็คือ แนบกับผิวอีกแล้วค่ะ ในความรู้สึกไม่ได้รู้สึกว่ามันแมตต์ด้วย หุย เนียนมากอะ ทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนได้ไหม ทุกคนดูในคลิปเอาเลยนะ ไม่พูดเยอะ เฮ้ย สร้างเรื่องอีกแล้ว คือสิ้นเดือนจะไปงานแต่งเพื่อนค่ะ แล้วก็พยายามหารองพื้นหาคุชชั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เกินเบอร์มาก อุ้ย รอยตรงนี้มันหายไปแล้วอะ ผิวตรงนี้ของนุ่นมันตกร่องอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าผิวมันค่อนข้างขรุขระนี่เห็นปะ คือถ้าเราแบบอัดเข้าไปตรงนี้เลยอะมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นรอยอยู่แล้ว ต้องอย่างงี้ พับก็ถนัดมือดีค่ะ ใส่นิ้วได้สามนิ้ว ผิวที่มีปัญหาที่สุดก็น่าจะเป็นร่องจมูกนี่แหละค่ะ ถ้าตบเยอะๆมันก็จะมีเป็นรอยพับขึ้นมาหน่อยนึงนะ แต่ว่าเนียนมาก โห หุยแล้วมันเหมือนเล่นแสงด้วยนะ สีก็รู้สึกว่าสว่างกว่าผิวนิดนึง แล้วก็ไม่ได้ติดส้มค่ะ ชอบสีมากกว่ารุ่นที่เป็นสีทอง อันนั้นมันจะแอบส้มกว่านี้หน่อย หนึ่งข้าง เอ้า ดูเองเลย เป็นเฉดสีที่แบบกระจ่างขึ้นมา แบบ ทำให้หน้าผ่องไม่ทำให้หน้าเทาอะ First impression คือดีอีกแล้วค่ะ ตอนรุ่นสีทองก็ชมเขาไว้เยอะมาก อ้าว นี่ นี่สิว หายเลยอะ จริงๆคิดว่าหนึ่ง หนึ่งพับอะค่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าเลย แต่ว่าเมื่อกี้นุ่นเกลี่ยให้ทุกคนดูแบบแค่ครึ่งหน้า มันก็เลยจะตึบเลยข้างนั้น เดี๋ยวมาลองดูข้างนี้กัน ไอ้ตรงจมูกมันก็จะเป็นรอยอีกแหละ เป็นรอยด้วยเนื้อเรานี่แหละ เวลาเรายัดเข้าไปเห็นปะ มันจะมีเป็นเส้น ก็ต้อง ก็ต้องค่อยๆนะคะ ใต้ตานี่ก็ลงมาแล้วก็แบบ ไม่ได้ทำให้ใต้ตาดูหนานะ ใช่ปะ เนี่ย มันก็ไม่ได้ปกปิดแบบ ให้มันตึบขนาดนั้นน่ะ มันก็เหมือนเป็นผิวไปเลย อ้าว ดีงามเกิน อันนี้ก็จะตบย้ำหน่อยนะคะ ตรงที่แบบรู้สึกว่ามันจะมีปัญหา แต่มันค่อนข้างจะ cover มาก ดูแบบมันเนียนแบบเวอร์เกินอะ ดูในกระจกมันก็เนียนมากเลยนะ ให้ดูในกล้องมันเนียนมากกว่าอีกอะ รูขุมขนตรงจมูกมันแอบมีเป็นจุดๆๆๆนิดนึง มันมีเป็นจุดๆๆๆเล็กๆอยู่ตรงรูขุมขนหน่อยนึงนะ แต่ถือว่าเป็นคราบไหมก็ไม่ใช่ ไม่เชิงอะ เป็นแก้วเป็นแสงเนาะผิว ผิวเป็นแก้วเป็นแสงมาก อืม ต่อไปเดี๋ยวจะมาลงแป้งกันนะคะ แป้งที่ชอบก็ยังเป็นคนดีคนเดิม โฟร์ ยู ทู Skin แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปใช้เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ใช้เป็นเบอร์สองศูนย์ ปกติก็จะลงแค่ บริเวณที่มัน แค่นี้อะ แต่ตัวนี้เหมือนไม่ต้องลงแป้งก็ได้ทุกคน มัน มันแมทแบบไอ้นี่เลยอะ แมทแบบเหมือนเนียนไปกับผิวเลย มันไม่ มันไม่ยืดด้วยนะ มันเห็นไหม มันตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ แต่มันไม่แห้ง มันมีความมอยส์บางอย่าง มันมีความเกาะผิวบางอย่าง เอ้า ลดละ ได้ละ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าเราไปเที่ยวฟาร์มสเตย์ไปเก็บไข่ไปอะไรแล้ว มันยังอยู่ไหม ถ้ามันยังอยู่ก็คืองานแต่งเพื่อนเป็นงานเช้านะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ทุกคนดูระหว่างวันอีกที แล้วก็มาสรุปกันตอนท้ายนะคะ โป๊ะ เสร็จ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่พักแล้วค่ะ อันนี้มาให้ดูผิว อันนี้ผ่านไปกี่ชั่วโมงละ ตั้งแต่สิบโมง ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง รู้สึกว่าผิวอะยังอยู่ดีมากๆอยู่ นี่ แต่ว่าที่จมูกอะ เพราะว่าช่วงนี้จมูกมันอักเสบตรงนี้เหมือนมันกำลังจะเป็นสิว ผิวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะโดยรวมรู้สึกว่ารับได้เลย เพราะว่าอันนี้ที่หายไปคือกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เช็ด เช็ดปากตรงนี้ เพราะมันเผ็ด มันก็จะมีหายหายไปบ้าง แล้วก็ตรงมุมปากอันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยังมีอยู่นะ หน้าผงหน้าผาก ผิวแก้มผิวอะไรรู้สึกว่าความมันมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ เนี่ยจับแบบนี้มันก็ยังแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันนะ เพราะว่านุ่นเป็นคนหน้าแห้งด้วยมั้งประมาณนี้ แล้วก็บรรยากาศดีมากค่ะ ที่นี่คือ Quality Time Farm Stay ที่หัวหิน ร่มรื่น อันนี้คือหน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะ ในบรรยากาศกลางแจ้ง ส่วนตัวคิดว่ายังมีความสวยผ่องอยู่ แต่จมูกก็เนาะ มันก็มันขึ้น ตกร่องตรงนี้ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าข้างบนนะหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลองใช้แบบที่ไม่ลงแป้งดูค่ะ เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าแป้งหรือเปล่าที่ทำให้หน้าเป็นคราบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองแล้วก็มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่เช้าก็อยู่ห้องแอร์ค่ะ เดินทางก็อยู่ในรถ แต่ว่าแดดมันก็ส่องบ้างเนาะ แล้วก็มาที่นี่ก็เป็นบรรยากาศกลางแจ้ง แต่ว่าอยู่ประมาณช่วงเย็นๆก็นี่ไฟจากข้างบน โอ้ ก็ยังมีความสวยอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ถ้าให้ดูตรงที่มันเป็นรอยสิวนะตรงนี้ มันก็ยัง cover อยู่นะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ล่ะ เออ ตรงนี้ก็ยังได้อยู่ กรอบหน้าและอื่นๆตรงนี้ก็คือได้ ให้ประมาณเก้าค่ะ หักตรงจมูก จมูกหายไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเที่ยง อันนี้คือเราแบบหนึ่งพับแบบปึ๊บ ทั่วหน้า นี่เพิ่งลงเมื่อกี้เลยลงแบบรีบๆเดี๋ยวจะไปกินข้าว อันนี้อยู่ข้างนอกมา สองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะคะ เราไปปั่นจักรยงจักรยาน ดูสวนดูไร่อะไรกันมา และนี่ก็คือ Makeup ยังอยู่ดีไหมไม่เห็นตอนนี้กล้องมันจอมันมืดมาก เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคอมอีกที ให้ทุกคนดูก่อน
ผิวยังผ่องแผ้วอยู่ค่ะ เออมาเที่ยวน้ำตก
นี้คือหกโมงครึ่งนะคะ ถ่ายด้วยกล้อง iPhone รู้สึกว่าหน้าก็ยังผ่องอยู่เลย มันก็มีหายไปบ้าง อืม ก็ไม่ได้เป็นคราบขนาดนั้นนะ โดยรวมนุ่นว่าโอเคเลย แบบโอเคมาก หลังจากที่ใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ อันนี้ไม่ลงแป้งด้วยอะ แต่นุ่นเป็นคนหน้าแห้งนะคะ ถ้าสรุปก็ให้ประมาณเก้าเต็มสิบเลย เพราะว่ามันผ่องแบบไม่ drop เลยอะ ที่มีปัญหาก็น่าจะเป็นที่จมูกที่แบบบอกทุกคนไปตลอดเนาะ แต่ว่าส่วนอื่นมัน มันแทบจะไม่มีอะไรหายไปเลย สีใต้ตามันก็ยังดูแบบเกาะอยู่อะ ไอ้นี่รอยพับมันก็จะมีบ้าง นี่มันก็ยังมีอยู่นะ หายไปน้อยมาก พวกนี้มันก็จะมีแบบนุ่นแบบเกาจมูกอะไรงี้ นี่ก็มีแบบกินข้าวอะไร มันก็ยัง ก็ยังผ่องมากอยู่อะ เออ อึ้งอยู่นะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือสรุปทั้งหมดของการรีวิว Skintific ตัวนี้นะคะ ตัวสีฟ้าที่มาใหม่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย